สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผมนะ ตำบลสระแก้ว อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ เช้านี้เอาธรรมชาติฟ้าแต้มสีนะไปฝากท่านผู้ชมครับผมนะฮะ อันนี้เป็นชายหาดด้านทิศเหนือนะ ถ้าเดินเลาะชายหาดไปก็จะถึงกรุงเทพครับผม ย้อนกลับอีกครั้งหนึ่ง เอาขยายให้ดูตรงนี้ ทางนี้ทิศใต้ชายหาดด้านทิศใต้มีชาวประมงนะทอดแหอยู่หนึ่งท่านนะครับผม ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือธรรมะนะ สิ่งที่เห็นเป็นจริงนะ สิ่งที่เห็นไม่ได้ปรุงแต่งนะฮะ นี่ก็คือธรรมชาติหรือธรรมะครับผม สวัสดีครับ